เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลา
ว่ายังไงหัวหมู
กระผมยอมขอรับ
เจ้าจับฟันข้าก็เอาเลย
ไอ้เรื่องที่เองฟันข้าเนี่ย ข้าไม่ติดใจเอาความดอก แต่เรื่องที่เองหยามศักดิ์ศรีข้าเนี่ยข้ายอมไม่ได้เว้ย
พี่ผานก้มทำไม
ข้าจะให้เขาเหยียบกระบาลไงล่ะ
เอาเลยหัวหมู หากเจ้าคิดว่าเจ้าผานเอาศักดิ์ศรีของเจ้าไป เจ้าก็เข้าไปทำลายศักดิ์ศรีของเขาเสียบ้างสิ
เหยียบสิเข้มเหยียบเลย เหยียบ เฮ้ย ทำไมไม่เหยียบอ่ะ มันเหยียบเองนะไอ้เข้ม
ทำไมหรือท่าน
ไอ้ผาน ข้าไม่อยากให้เองรู้สึกมีความเจ็บปวดเหมือนที่ข้าได้รับ และอีกประการหนึ่ง ข้าเคยได้ยินเจ้านายของข้าพูดบ่อยๆเสมอว่าการให้อภัยเป็นการให้ที่ยากที่สุด และมีอานิสงส์สูงสุด ยากที่คนทั่วไปจะกระทำได้
เจ้าก็ทำได้แล้วนี่หัวหมู
ขอรับ นี่ไอ้ผาน เอ็งจะทำอะไรหรือ
ข้าขอโทษ ที่ข้าได้ล่วงเกินเจ้าไปหัวหมู่
เฮ้ยไม่ต้องดอก
อ้าวลุกขึ้น เร็วสิ นี่เป็นสิ่งที่ข้าดีใจยิ่งนัก ที่เห็นข้าราชการหรือผู้ที่มีอำนาจ ก็ทำความผิดเพราะคิดว่าประชาชนทำผิดต่อตน แล้วไม่คิดจะเอาคืนโดยใช้อำนาจในมือไปทำร้ายรังแกประชาชนแต่กลับให้อภัยไม่ถือสา ส่วนประชาชน เมื่อรู้ตัวว่าทำผิดก็ขอขมาลาโทษ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วบ้านเมืองของเราจะต้องมีความสุขแน่เพราะต่างฝ่ายต่างรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน
ขอรับ
ขอรับ
มีอันใดขอรับท่านเจ้าเมืองทำไมไม่ขึ้นจวน
ข้าจะไปที่ร้านตาแมนก่อนเพื่อไปส่งแม่ลำเจียกที่หนีเที่ยวกับเจ้าคำ
เออ เดี๋ยวก็ผมขอไปเองขอรับ
ไม่ได้ดอก เจ้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าเมื่อเจ้าทำผิดข้าก็ต้องสมควรไปโดนด่าพร้อมกับเจ้า ไปร้านตาแมนก่อน อ้าว ร้านปิดเนี่ย แม่ลำเจียก ข้าส่งเจ้าแค่นี้นะ
จ้ะ
ไปพวกเรา
ท่านเจ้าเมืองขอรับ กระผมขอกล่าวขอบพระคุณท่านเจ้าเมือง และขอโทษที่เคยทำตัวเดือดร้อนต่อท่านเจ้าเมืองขอรับ
ท่านเจ้าเมืองขอรับ กลับผมด้วยขอรับ กลับผมทำอันใดไม่เคยคิดถึงท่านเจ้าเมืองเลยขอรับ แต่ท่านกลับคิดถึงพวกกับผม และเป็นห่วงพวกกับผมตลอดเลยขอรับ
ไม่เป็นไร ข้าไม่ถือสาพวกเจ้าหรอกนะ เอาลุกขึ้นเถอะ ยังมีเรื่องที่บ้านกำนันเปลืองต้องจัดการอีก
ขอรับ
ขอรับ
พวกข้าไปก่อนนะ
จ้ะ
ไปกันได้ล่ะ ท่านขุน
ท่านเจ้าเมือง เออท่านเจ้า
ไม่ต้องกล่าวอันใด ว่าแต่ท่านขุนกลับมาได้เยี่ยงไร
เออท่านเจ้าเมืองขอรับ พ่อกุมารทำงานแทนท่านจนสำเร็จนั่นนะขอรับ
ฮะ
หนูพาทุกคนกลับมาเองจ้ะพ่อจ๋า
มันเกิดอะไรขึ้นกุมารทอง
พ่อกุมารไปทำผีหลอกในบุญกับได้มาจนพวกมันกลัวเลยสารภาพว่า ในเปลืองเป็นคนสั่งให้พ่อมันไปฆ่าในใจขอรับ
แล้วท่านรู้ได้อย่างไร
หนูไปคุยกับนายฉุยมาจากพ่อแบบว่าจับเขาคุยกันทุกเรื่องเกี่ยวกับพ่อแผนเลยจ้ะ
อืม <laughs> เจ้านี่เก่งแท้กุมารทอง